ด้วยเป็นไงล่ะไอ้สัตว์
โอ้โห
no scope ด้วย
ทำไมเจอแต่คนมีกลิ่นวะ
ไอ้เหี้ย
มันไม่มีกลิ่นหรอกมันกลิ่นเลยแหละไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
no scope อย่างโอ
เดี๋ยว้กูขอดูแม่งหน่อยดิ spectate ดิ
ไอ้สัตว์เออ
ปืนที่อะไรอ่ะ
เหมือน SK เอ้ยไม่ใช่เหมือนเชิง SKS อ่ะ
กดไป17 อะ
ไม่ใช่ไอ้ไท67หรือไทเหี้ยอะไรอ่ะ
กดไป17อะเอาแค่นี้ดีกว่า ตีแม่ง
เนี่ยไท 63
คิวหนึ่งสับ ไทย63เนี่ย
ไอ้เหี้ย
ชื่อแฮกด้วยไง ชื่อแฮกด้วย โหวตแม่งสัส
ไอแฮกไอสัตว์ไอแฮกแฮป แฮป
บอดแม่งด้วย
ปี้กูดเดย์เหี้ยอะไรไอ้สัตว์โอ้โหชื่อแม่งมาเต็มเลยวันนี้กูแฮกเหรอไอสัตว์
เย็ดแม่ยิงเสร็จ have a good day ไอ้เหี้ย ของจริง พี่เห็นจังหวะมันยิงผมปะล่ะ
เออ
ไอ้สัตว์
อย่าว่าแต่ยิงแกเลยยิงกูยิง
เอาก็ นี่ปืน nerf
แบบโอ้โหเหี้ย
นะ นี่ปืน nerf นะไอ้สัตว์ไอ้เคสกูยังยิงไม่ได้ขนาดนี้เลยพ่อมึงอ่ะ
ไอ้
<laughs> กูเครียดเลยเหี้ยกูเจอทั้งเกมเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
เด้
รู้แม่งเลยไอ้สัตว์
นี่มันเวลาของอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์
เด็กเล่นมะเนี่ยไอ้เหี้ย
เวลาแห่งโปร
มึงดูชื่อก็รู้แล้วไอ้สัตว์อย่างโหด
โหวตมันไปเลยไอ้เฮีย cheating cheating cheating
เดี๋ยวมึงเล่นดิดูดิเอ้ยล็อกรอแล้วอะล็อกรอแล้ว
นี่ ด้วยสัตว์เห็น
ล็อกรอแล้วเลย
ไอ้สัตว์เห็น อ๋อน่ะโอ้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 ยสัตว์เอ้ย นี่เป็นไงล่ะไอ้สัตว์
โอ้โห เข้าหัวไปดิ้
ของแท ของแท
ไอ้สัตว์
้
เจ็ดแม
รู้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 
่
Have a good day
รู้รู้
หน้าหี
AK เอ้ยไม่ใช่นี่ หว่า
good day จริงๆกู4 ตา 5 ตาแล้วนี่
เจอโปรแม่งทุกตาเหี้ยอะไรวะเกมไอ้สัตว์
มันไม่มัดลงกันไปเอา
เออ
เอา
โดน
เอาโดน
เอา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 
เอา
โปโง่หรือเปล่าเนี่ยไอ้สัตว์
เพื่อนมันเล่นอย่างโง่เลยเหี้ยสองตัวนั้นน่ะ แย่
เอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด
สุดหมดว่ะ
ไอ้ที่แอดเลอร์
ยังไงอ่ะแย่ไม่ดูว่ะสแกนดูอ่ะ เอาโดดว่ะ
เดะอ๋อไปแล้วไปรอแล้วเรียบร้อย เอาแชมป์ไปเลย
พวกมึงโดดมานี่ล่วงเป็นแถวอะไรสัตว์
อันนี้อันนี้อันนี้
เฮ้ยเป็นไงเป็นไงแล้ว
จะปืนไม่ nerf นะมึงตายไอ้สัตว์
<laughs> คือแม่งโดดมามันรู้อยู่แล้วว่ามีคนอ่ะไอ้เหี้ย
ล่วงเป็นแถวไอ้เหี้ยโดดมาไอ้สัตว์กูบอกเลยไอ้เหี้ยยิงกลางร่มมาด้วยนะเอ้ย
อย่า
ไอ
เอ้ยเอ้ยติ๊ก
ร
้ติ๊ก
บอกติ๊กบอก
อ
หลอติ๊ก
UAV Advance คูณ 20
ติ๊กบอกจุด
ไอ้เหี้ย
พาสซีฟติดตัวไอ้เหี้ย
ติ๊ก
เหี้ยอะไรเนี่ย
Marking rally point.
กด report มันด้วยอย่าลืม
Cancel that. Setting waypoint.
report แม่งไม่รู้จะ report ยังไงแล้วไอ้เหี้ย โอ
ดีดีดี้
ไป
เด้
เอาเด้ เอาเด้ คมจังว่ามึงเนี่ย เอาเด้ แม่งรู้อยู่แล้วอ่ะไอ้เหี้ยว่าอยู่ตรงไหนอ่ะ
ชอบความมั่นใจในการตั้งชื่อแม่งจริงๆเลยเฮีย
เออไอ้สัส
ไอแฮกเก็ตแม่ have a good day สัตว์
รถมาขวามือด้วยรถมาขวามืออันเด้
เหยียบแม่งเลย
เรียบร้อย
โอ้โห
ยิงทะลุพุ่มไปตัดทะลุพุ่มทะลุพุ่ม
เย็ดแม่ยิ่งกว่าเทอร์มอ โอ้โห
ไอ้
โอ้โห
ยังไงล่ะไอ้สัตว์
เอาเด้ I hack have a good day ไอ้สัตว์
เย้ จริงยี่เตียว
สงสัยเก็บกดไอ้สัตว์
ยังไงเย็ดแม่ ไทย63ชาร์จอะ อันนี้
โอ้โห่
นี ตูดลอยมาเนี่ยไอ้สัตว์
มาออกมาออกมาออกมาดาว
เอามา Have a good day
สงสัยโดนจนเครียดหนักไอ้สัตว์วันนี้กูขอเล่นหน่อยนะ
กูด่าพ่อแม่งได้ไหมเนี่ย ไอ้เหี้ย
กดไมค์ดิ กดไมค์ได้ยินป่าวะน่าจะได้ยินเนี่ย
ไม่ได้ยิน
แม่งอ่านไม่รู้แม่งฟังไม่รู้เรื่องอีกไอ้สัตว์
เหรอ
มึงสนุกเหี้ยอะไรวะมึงเล่นอย่างเงี้ย
ด้วยไง
สะใจไงสัตว์
พ่อมึงเอา
เอาดีเพื่อนมึงล่วงอ่ะเพื่อนมึงล่วงอ่ะ
เฮ้ยเขาเรียกตัวล่อตัวล่อเขาเรียกตัวล่อ
ปืนโหด
ถ้ามึงไม่ได้แชมป์นะกูจะหาให้ไอ้
โปรด
เหลือตัวเดียวด้วยไอ้
สัตว์
โปรดตกแบบตายอย่างเงี้ยนะไอ้สัส
เหี้ย เอาโปโง่เลยสัตว์โปโง่เลยอ้าว
เอา เอา
เฮ้ยโปกับโปปะเนี่ยโปโปปะเนี่ย
โอ้ย
เรียบร้
ไอ้เหี้ยโปโปไอ้
เอ้ย
อย
สัตว์ เฮ้ยอันนี้ตีจีนวะเนี่ยที่มันยิงเราเนี่ยไอ้ BR เนี่ย BRV เนี่ยไอ้เหี้ยนี่มันก็น่าจะโปเนี่ย
ไอ้สัตว์เออกูเจอแต่อะไรวะเนี่ย